FRA ตอนคล่องแล้วก็หันหน้าใส่คู่ต่อสู้ หันแล้วฟันเข้ามา เทคนิคก็คือตอนหันน่ะให้กดฟันทันที ไม่ใช่หันไปแล้วหันกลับแล้วค่อยกดนะครับ มันจะติดมารีแดช หันฟัน อันตะกี้คือหันเกิน ทำถูกก็คือตัวเราจะอยู่ที่ไม่ติดมารีแดชนี่คือติด FRA ใครทำพวกเปลี่ยนอาวุธคล่องๆแล้วก็จะทำแบบนี้ได้ก็คือแดชไปด้านข้าง ฟัน 2-3 ที 4 ที 4 ทีก็ได้เพื่อให้ศัตรูไม่ล้มแล้วก็ยิงใช้ปืนยิงต่อ 1 2 3 4 อย่างนี้ เรียงซ้ำเปลี่ยน ถ้าทำถูกก็จะสังเกตได้ว่ามันจะพุ่งทันทีหลังฟัน สมมติว่าทำผิด ใช่ป่ะพุ่งไม่ไป เปลี่ยนอาวุธเพื่อลดดีเลย์นะครับ ไปท่านต่อไปเลยกันก็คือการทำ quick zoom quick zoom ก็จะเป็นเทคนิคของกระดาษ ทั่วๆไป ใช้โอกาสใช้ไม่บ่อยมาก ถ้าใช้ยังไม่ชินก็จะใช้ไม่ค่อยติด แล้วพอตอนจะใช้ก็จะ นานนิดหน่อย เกร็งอ้าวกระดาษอยู่ไหนเนี่ย ID นี่ ID พี่หนึ่งนะครับ ไม่ใช่ ID ผม ID ผมไม่มีสวอตสไตล์เอาเป็น Duel AR แล้วกันทำง่ายดี ตอนใช้จริงถ้าเป็นไปได้ก็อย่าใช้ดีกว่าถ้ายังไม่คล่อง ผมจะลกแล้วก็ยิงไม่โดนเสียนัดเปล่า วิธีทำก็คือ กด spacebar ให้ตัวมันลอยจากพื้นก่อนแล้วพอตอนเท้าติดเท้าตกโดนถึงพื้น เนี่ยตอนมันดัง กึก ก็ให้กดชิป จะเห็นว่าถ้าทำติดมันจะไม่มีแสงขึ้น อันนี้คือทำผิดกดช้าไปจะเห็นแสงขึ้นใช่ไหมครับ ขอเก็บ อันนี้ก่อนแล้วกัน skill ก่อนอ่ะได้ละจะได้ reload ไว นี่คือทำติดก็จะยิงออกทันที spacebar พอเท้าตกพื้นเมื่อไหร่ให้กด shift ทันที อันเนี้ยจะยิงได้ทันที แล้วกด shift ออก เทคนิคก็คือถ้าอยู่คู่ต่อสู้ไกลเราอยู่เขามองไม่เห็นเราแต่เรามองเห็นเขาโดยการคลิกขวาเล็ง แล้วก็ทำ quick zoom ใส่ จะลด delay ของเราตอนซูมไว้ได้เยอะ กระโดด shift ยิง กระโดด shift แต่ละตัวก็จังหวะกระโดดจังหวะตกถึงพื้นก็ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าผมแนะนำก็คือให้หาพวก rank สูงๆมาทำ ซึ่งยิ่ง A กับ A ขึ้นไปจะทำง่ายเพราะว่ามันตัวมันจะหนักหนักหน่อย มันจะทำได้ไวไวขึ้น ถ้าจะทำ SS ตัวกระดาษหรือกรรไกรพวกนี้ก็จะเห็นได้ว่า จังหวะฟันจะหน่วงเพิ่มขึ้น ก็อย่างที่บอกไปต้องรอให้มันฟันเสร็จก่อนแล้วค่อยกด ซึ่งพวกตัวกระดาษอะไรพวกนี้ก็จะทำยากกว่าตัวกรรไกรกับค้อน เพราะว่ามันจะฟันช้ากว่า แต่ก็แล้วแต่ตัวนะครับว่ามันจะฟันเร็วหรือฟันช้าก็ดูเอา ฝึกให้คล่อง Quick Zoom กลับมา Quick Zoom กระโดด shift ยิง ทำต่อเนื่องมันเป็นจังหวะนะครับ ก็ไปดูจังหวะตัวนั้นๆว่าเท้าตกถึงพื้นเร็วช้าแค่ไหนให้กด shift ตอนนั้น ถ้าทำติด แต่ไม่ติด ถ้าทำติดจะไม่เห็นแสง ถ้าทำไม่ติด จะเห็นแสงแบบนี้ ตัวนี้มันตัวมันหนักเลยทำง่ายหน่อย กดไงก็ติด ถ้าชินสำหรับ Quick Zoom แล้ว เทคนิคต่อไปที่จะ สอนที่ใช้ควบคู่กับ Quick Zoom ได้ก็คือฟันแล้ว Quick Zoom ใส่ เดี๋ยวเวลาจะซ้ำโชว์ให้ดูหนึ่งที
มีของขวัญใหม่มาครับ
เดี๋ยวโชว์ให้ดูสักนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ บอกวิธีทำแล้วก็จบละ เทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ให้ผมรู้ นอกนั้นก็ประยุกต์ใช้เอา แล้วแต่สถานการณ์
สเพา standby
ประยุกต์ quick zoom เข้าฟันฟัน ท่านี้จะยากตรงที่ต้องกด3 spacebar พร้อมกันตอนฟันเสร็จคล้ายๆกับเปลี่ยนอาวุธและกระโดด ซึ่งต้องกดกระโดด2ครั้งก็คล้ายๆกับกด boost 2ครั้งมันต้องพุ่งใช่ไหมอันนี้เปลี่ยนเป็นกระโดดแทนก็ถ้าถนัด SS แล้วก็คือกด2ครั้งก็กด2ครั้งก็ได้ไม่ต่างกันมาก ฟัน3กระโดดกระโดด แล้วก็กดยิง ห่างมาก็จะได้ รูปแบบนี้ ซึ่งท่านี้พอถ้ายิงโดนคู่ต่อสู้คู่ต่อสู้ก็จะล้มลงแล้ว damage ก็จะแรงเพิ่มขึ้นเพราะว่า ตัวไหนที่มี sniper skill sniper จะยิงติดชิ ซึ่งตัวไหนถ้า reload เร็วพอคู่ต่อสู้ลุกขึ้นมาเราจะยิงได้นัดหนึ่งทันที แต่ใน training ยิงซากุไม่ล้มนะมันเป็น โหมดฝึกของมัน เลยทำให้ยิงไม่ล้ม ก็ราวๆนั้นหมดแล้วสำหรับเทคนิค ก็ไปลองฝึกเอาแล้วกัน MCA ไปยิงข้างหลังก็ได้นะ แต่มันไม่เร็วขนาดนั้น ก็ราวๆนั้นหมดละ วิธีฝึกก็ไปฝึกกันเอาเองแล้วกันไม่มีอะไรสงสัยก็ กระซิบมาในสกายไม่ก็ในเกมก็ได้ถ้าเห็นออนอยู่ ตัวผมนะครับ Zymphyl ก็ วันนี้ขอบคุณครับ